เอาละครับ ตั้งแต่เซอร์ตัวใหม่คนขายของเล่นเข้ามานี่ก็ เล่นรัวๆเลยฮะ มัน หนุกมากจริงๆ จู๊กได้มันมากตัวนี้ อันนี้ดวงไม่ดี เริ่มมาปุ๊บเจอฮันเลย ยังไม่ทันได้วางที่ดีดเลยฮะ แล้วก็โดน รูปปั้นเจ็บไปก่อน1 ใน 4แล้ว ตอนนี้ยังไงก็ต้องพยายามหนีไปขึ้นเรือให้ได้ฮะ ขึ้นที่สูงให้ได้ ตัวนี้ถ้าไม่มีที่ดีดอย่างน้อยต้องขึ้นที่สูง ถึงจะโหด ไปแล้วบาย พยายามวนกลับไปขึ้นเรือให้ได้นะ ไม่ทันดูว่า ฮันลงมารอข้างล่างแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ มีเครื่องร่อนซะอย่าง ยังไงก็ วนกลับไปขึ้นเรือได้อีก ตอนนี้ คูลดาวน์เครื่องร่อนยังอยู่ ไม่เป็นไรเราวนมาตรงนี้ก่อน พอคูลดาวน์หมดค่อยบินอีกรอบ โดนเจ็บไปอีก1 ใน 4 ตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ฮะ ไม่มองหลังอีกแล้ว หันลงไปรอข้างล่างแล้ว แต่ไม่เป็นไร มีเครื่องร่อนซะอย่าง forward จะเข้ามาช่วยซับนะฮะ แล้วก็พลาดอีกแล้ว อย่าเล่นแบบนี้นะ อย่าจุกไม่มองหลังแบบนี้ จริงๆคือพลาดทุกรอบเลยแหละ ตอนนี้เครื่องเสร็จไปแล้ว3ฮะ เหลืออีก2เครื่อง forward เข้ามาช่วยทันทีเลย ตรงนี้โชคดีมากที่ฮันตีพลาดเอง ไม่งั้นลำบากแน่ๆ พยายามวนกลับจะไปขึ้นเรืออีกรอบฮะ ตรงนี้ forward เข้ามาซับได้ดีมาก ตี forward เจ็บไปแทน เอาฮะ ตอนนี้ รอบนี้ไม่พลาดแล้ว ต้องรอดูก่อนว่า ฮันจะขึ้นไหม ปรากฏว่าฮันไม่ขึ้นฮะ เราก็วาง ที่ดีดไว้ก่อนเลย ถ้าฮันจะขึ้นมาเราก็ค่อยดีด เราก็วนไปดูลาดเรารอบหนึ่งก่อน นี่ฮะ จุดนี้มันดีมาก วนกลับมาขึ้นตรง ทางขึ้นเรือตรงนี้ได้อีกรอบ ฮันเหมือนพยายามจะเล็งรูปปั้น เครื่องที่จะจุดอยู่นะฮะ แล้วก็จุดไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดู ท่าทีก่อน อยู่ตรงนี้ยังไงก็ มีที่ดีดยังไงก็จูกได้อีกยาวๆ เหมือนว่าฮันจะกลับมาที่เรือนะฮะ เห็นรูปปั้นแวบๆแล้ว ถ้ามางั้นเราก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้ายิ่งใช้ที่ดีดโดดมาจากเรือนี่มันไปได้ไกลมากอะ แบบแทบจะครึ่งแมปเลย ฮันก็ยังตามไล่ตัวเดิมอยู่ไม่ลดละนะฮะ หนีเข้าบ้านเล็กไปก่อน ฮันเหมือนจะตามไปดักทางนู้น ตอนนี้มีเวลาวางที่ดีดอีกอันฮะ ตอนนี้ประตูน่าจะเปิดเสร็จแล้วทั้ง2ประตูเลย ขอแค่ ออกให้ได้ก็พอฮะ พยายามจะไปออกประตูบ้านเล็กนะฮะ ได้รูปปั้นช่วยดัน แต่ว่าฮันเทเลไปดักฮะ เราต้องกลับแล้ว มีเพื่อนคาอยู่ไม่ยอมออกคนหนึ่ง แต่ว่านี่ เตรียมจะไปลงหลุมแล้วครับทางนู้น เพื่อนก็คาอยู่ไม่ยอมออก นะ จนฮันต้อง เข้าไปตีถึงจะยอมออก แล้วก็รีบกดให้เพื่อนออกจะไปลงหลุมตรงโน้นฮะ เกมนี้จู๊ไปทั้งหมด 223 วินะครับ แต่ว่าเนี่ยฮะยังไม่ทันถึงหลุมฮันก็กดยอมแพ้ไปก่อนแล้วเรียบร้อย ตานี้แบบป่วนฮันหนักมาก